สวัสดีค่ะ ครัวปุยเมฆวันนี้เรามาทำแกงหน่อไม้กินกันนะคะ เตรียมวัตถุดิบตามนี้เราไปทำกันเลยจ้านำหน่อไม้ ขั้นตอนแรกนำหน่อไม้ไปต้มก่อนนะคะ ระหว่างรอหน่อไม้ต้ม เราไปขยำใบยานาง เพื่อที่จะได้น้ำใบยานางกันนะคะ ต่อไปตำพริก หอมหัวแดงให้ละเอียดนะคะ หน่อไม้ต้มสุกแล้วจะเป็นสีเหลือง เสร็จแล้วเอาขึ้นหน่อไม้ไปทุบแบบนี้ให้มันกินได้ง่ายๆนะ ต่อไปนำน้ำใบยานางที่เราคั้นไว้ไปต้ม รอให้เดือดนะคะ พอเดือดมันขึ้นฟองแบบนี้แล้วก็ตักฟองออก ต่อไปใส่พริกกับหัวหอมที่เราตำไว้ลงไปเลยนะ ไปใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่รสดี ใส่ปลาร้า ต่อไปใส่ฟักทอง บวบหอม ใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้ รอให้เดือด ใส่ใบชะอม แล้วก็ผักอีตู่ สักพักเรายกขึ้นเลยค่ะ และแกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้ว ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ